SCP-3166 Garfield แมวปีศาจคลาสอิลคิดมาตรการกักกันพิเศษ การ์ตูนที่เกี่ยวข้องกับการ์ฟิลด์ทั้งหมดยังสามารถทำออกมาเพื่อสร้างความบันเทิงแก่ทุกๆคน โดยที่ยังไม่มีการปิดกั้นใดๆ ในตอนนี้ เงินทุนสนับสนุนต่างๆ ขององค์กร SCP Foundation นั้นจะถูกมอบให้กับผู้สร้างสรรค์การ์ตูนการ์ฟิลด์ที่จัดอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมการ์ตูนและภาพยนตร์ ในเครือของบริษัท PAW Inc. และ Andrews Mimiu Syndication ทางองค์กร SCP จะใส่บางสิ่งที่เหมือนกับเป็นภาพลวงตา ถึงแม้ว่าตัวการ์ตูนการ์ฟิลด์นั้นจะเปลี่ยนแปลงจนดูน่ากลัวแค่ไหนก็ตาม ฐานแฟนคลับก็ยังคงอยู่ โดยที่ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรใด ๆ เลย สิ่งนี้เองที่ทำให้จิมเดวิดผู้เป็นเจ้าของการ์ตูนการ์ฟิลด์รู้สึกเศร้าและหดหู่ใจทุกครั้งที่ได้เห็น เจ้าหน้าที่ตัวแทนที่ทำการควบคุม SCP-3166 นั้นจะต้องเฝ้าสังเกตการณ์บุคคลที่มีความเสี่ยงสูงที่อาจจะถูกโจมตีจาก SCP-3166 ในกรณีที่มีการปรากฏตัวของ SCP-3166 เมื่อถึงเวลานั้นแล้วจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ในกรณีที่มันดื้อรั้นอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่จะต้องใช้ลาซานญ่าแช่แข็งเพื่อล่อให้ SCP-3166 อยู่ห่างจากเป้าหมายของมัน และจะกระทำการวางแผนกักกันตัว SCP-3166 เพื่อเฝ้าระวังในขั้นตอนต่อไป อีกทั้งผู้ใดก็ตามที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตัวแทนที่พบเห็นเหตุการณ์เช่นนี้ จะต้องถูกนำตัวไปลบความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อความเหมาะสม ทั้งนี้ทำไปเพื่อรักษาชื่อเสียงของการ์ฟิลด์ในอนาคต รายละเอียดเพิ่มเติม SCP-3166 บ้างก็ว่ามันมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์รูปร่างสูงใหญ่ แต่เจ้าหน้าที่ประจำไซต์กักกันต่างสันนิษฐานกันมาว่ามันคือแมวผสมตัวประหลาดขนาดใหญ่ แต่ที่น่าแปลกเลยก็คือ มันนั้นคล้ายกับการ์ตูนชื่อดังอย่างการ์ฟิลด์โดยหลักความเป็นจริงแล้วมันดูไม่น่ามองเท่าไหร่นัก ถ้าเอา SCP-3166 ไปแทนที่การ์ฟิลด์แบบดั้งเดิมก็คงจะไม่ดี ส่วนประกอบของรูปร่างมันนั้น มีขนแมวแบบหยาบๆเหมือนการ์ฟิลด์ที่จิตวิปริตและผิดหลักของสิ่งมีชีวิตอย่างน่าขนลุกขนพองเป็นอย่างมาก อีกทั้งสิ่งที่มันชอบกินมากที่สุดเลยก็คือลาซานญ่าพิซซ่าที่เอามารวมกันหลายๆชั้นแสนอร่อยนั่นเอง ซึ่งหลายคนก็น่าจะชอบกันนะครับ แต่ว่าถ้าได้ฟังเรื่องราวนี้แล้วอาจจะเปลี่ยนใจก็เป็นได้ เมื่อถึงเวลาการปรากฏตัวของ SCP-3166 มันนั้นจะปรากฏตัวขึ้นในบริเวณใกล้เคียงกับบุคคลที่มันคิดว่าเหมาะสม และมันนั้นอยากเจอมากที่สุด หลังจากนี้จะเรียกบุคคลเหล่านั้นว่าเป้าหมายของ SCP-3166 นะครับ จะมีด้วยกันดังต่อไปนี้ ข้อ 1 บุคคลที่เป็นคู่แข่งทางสื่อการ์ตูนการ์ฟิลด์อย่างเช่น ผู้สร้างโดเรมอนและอื่นๆ ข้อ 2 ผู้ที่เคยร่วมก่อตั้งและผลิตสื่อการ์ตูนการ์ฟิลด์ข้อ 3 บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการล้อเลียนการ์ตูนการ์ฟิลด์ข้อ 4 นักวิจารณ์ทั้งหลายที่ชอบวิจารณ์การ์ตูนการ์ฟิลด์ในทางเสียหายหายและข้อสุดท้ายผู้สร้างการ์ฟิลด์อย่างในจิมเดวิดที่การ์ฟิลด์นั้นอยากเจอมากที่สุดนั่นเอง เมื่อ SCP-3166 เข้าไปถึงตัวเป้าหมายได้เมื่อไหร่แล้ว มันนั้นจะพยายามทำร้ายร่างกายโดยใช้บางสิ่งที่ดูทื่อๆหรืออาจจะใช้วัตถุอื่นๆใกล้เคียงที่พอจะเป็นอาวุธเพื่อบังคับให้เหยื่อนั้นกินลาซานญ่าซึ่งได้จากส่วนผสมที่น่าสะอิดสะเอียนในตัวของมันเอง ในระหว่างการกระทำนี้ SCP-3166 จะเปล่งเสียงร้องคล้ายกับแมวขนาดใหญ่ อีกทั้งยังทำหน้าทำตาในเชิงวิกลจริตกรีดร้องคล้ายกับแมวที่โมโหกระวนกระวายไปพร้อมๆกัน วิธีการที่จะช่วยผู้ที่ถูกผลกระทบได้นั้น คือการนำลาซานญ่าที่มีขายอยู่ทั่วๆไปหลอกล่อมันเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจมาทางลาซานญ่าที่ทางเจ้าหน้าที่ขององค์กร SCP Foundation ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ เมื่อมันได้ลาซานญ่าแบบปกติแล้ว มันนั้นจะเอามารวมร่างกับตัวของมันเองในทันที เป็นที่น่าสังเกตว่าลาซานญ่ากับ SCP-3166 นั้นกลับเข้ากันได้อย่างลงตัวราวกับว่ามันทั้งสองอย่างนี้นั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ดูเหมือนว่ามันจะชอบลาซานญ่ามากเลยทีเดียว SCP-3166 นั้นปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 23 เดือน 10 ปี 1989 ภายในสำนักงานชิคาโกของ United Media ซึ่งเป็นผู้ตีพิมพ์การ์ตูนแนวการ์ฟิลด์ในเวลานั้น และเมื่อมันได้ปรากฏตัวขึ้น SCP-3166 จะเดินไปรอบๆบริเวณของสำนักงานอย่างสับสนงุนงง และทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลาก่อนที่จะทำร้ายบุคคลใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการผลิตผลงานของการ์ฟิลด์เหตุการณ์แรกคือยามรักษาการความปลอดภัยในบริเวณสำนักงานกะดึกที่พบเห็นมันเป็นคนแรกนั้น เมื่อเขาเจอตัวมัน เขาเองนั้นได้พยายามสกัดกั้นตัวประหลาดหมายเลขนี้ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่เชื่อในสายตาตัวเองว่าเฮ้ยนั่นมันการ์ฟิลด์ที่มันเดินได้แบบตัวเป็นๆเลยเหรอวะแต่มันไม่เหมือนการ์ฟิลด์ที่เคยรู้จักเลยนี่ไม่เหมือนการ์ตูนเลยเขาบ่นกับตัวเองไปสักพักก่อนที่จะเข้าหาตัวมันมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขานั้นเข้าไปใกล้มันมากขึ้นก็ได้ถูก SCP-3166 เข้าทำร้ายร่างกายอย่างเหี้ยมโหดพร้อมทำร้ายข้าวของทุกอย่างภายในสำนักงานนั้นจนเละเทะไม่มีชิ้นดีเช้าวันต่อมาเจ้าของสำนักงานพบเห็นศพเข้าจึงได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในสถานีใกล้เคียงแต่ทว่าสถานีตำรวจบริเวณแถบนี้ทั้งหมดตำรวจกว่า 70% นั้นเป็นเจ้าหน้าที่ MTF IOTA 10 Damn Fate ซึ่งจะคอยแฝงตัวตามสถานที่ราชการต่างๆเพื่อรายงานการพบเจอเหตุการณ์แปลกๆหรือตัวประหลาดในเมืองแก่ทางองค์กร SCP Foundation และแล้ว 20 นาทีต่อมาเจ้าหน้าที่ของทางองค์กร SCP ก็ได้เข้ามาควบคุมสำนักงานนี้ในทันทีภาพผนวก SCP 3166-1 การใช้ตัวอย่างเนื้อเยื่อที่เจ้าหน้าที่มิลเลอร์นั้นเก็บได้จากการปรากฏตัวครั้งล่าสุดของ SCP-3166 ประกอบกับการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมของเนื้อสัตว์ที่อยู่ในลาซานญ่านั้นแสดงให้เห็นว่ามันเหมือนกับพันธุกรรมของผู้สร้างการ์ฟิลด์จิมเดวิดอย่างไม่ผิดเพี้ยน เพราะแบบนั้นจึงแสดงให้เห็นว่านายจิมเดวิดอาจจะเป็น SCP-3166 ซะเองก็เป็นได้ ซึ่งต้องรอการพิสูจน์กันต่อไป แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับ คิดว่า SCP-3166 นั้นเป็นจิมเดวิดจริงหรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับผมZAPJACK CH นะครับ และสำหรับท่านที่มีเงินทุนพอที่เห็นว่าผลงาน SCP วาดรูปของผมนั้นสนุกและมีประโยชน์ และก็อยากจะให้ทำต่อไปเรื่อยๆ สามารถบริจาค donate ได้ที่ Patreon ของผม ซึ่งลิงก์นั้นก็อยู่ใต้คลิปนี่เองนะครับ สามารถไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ต่อไปจะเป็นการขอบคุณครั้งยิ่งใหญ่ของZAPJACK CH นะครับ ระดับ O5 Commander Nino TJ ต้น Salation ผู้คนในองค์กรต่างเชื่อใจและพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อท่าน ท่านคือผู้ชี้เป็นชี้ตายขององค์กร SCP Foundation ต่อไปจะเป็นระดับคลาส MTF กิติภูมิ ลูโชต Anima Max ออฟน้อย มองหา สถาบันจู่โจมสงครามพิเศษขององค์กร เขาฝึกคุณมาเพื่อค้นหาสิ่งที่จะเป็นภัยต่อมนุษย์โลก หวังว่าคุณจะไม่ละทิ้งหน้าที่นี้นะ ต่อไปจะเป็นระดับขั้น SD สุรวิน สีแก้ว สถาบันป้องกันภัยลุกลานของพวกตัวประหลาดเขาฝึกคุณมา คุณจำมันได้หรือเปล่า อย่าทิ้งใครไว้ข้างหลัง ถึงแม้ว่าคุณจะเหลือแต่มีดปอกผลไม้เล่มเดียวจำไว้ ต่อไปจะเป็นคลาส D The World ของซีน ปุญญวี เขมรา กิตนัทเฟสตาทีเอชพัชนนท์เราดีใจที่ท่านนั้นเป็นส่วนหนึ่งกับเรา บุคลากรคลาส D ทุกคนจะถูกจารึกไว้ในประวัติขององค์กร SCP สืบต่อไป แม้ท่านนั้นจะตายไปแล้ว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านใน Patreon มากจริงๆนะครับ